ฮีโร่กลับมาแล้ว แต่ยังมองไม่เห็นชัยชนะครับ นี่คือความรู้สึกเต็มๆของผมต่อ Daredevil Born Again อี พี เจ็ด นะครับ ตอนที่แล้วเราเห็นแมทช่วยเหลือน้องคนนั้นมาได้แล้ว ตอนนี้ก็เหมือนก็เป็นการดำเนินไป อย่างต่อเนื่องตรงนั้น แล้วก็ยังคงมีอะไรที่มันมันน่าสนใจมากสำหรับผมเนาะ คืออย่างที่เคยเดากันเมื่อตอนที่แล้วนะครับ ผมก็พูดมาเสมอว่า เฮ้ย ไอ้มิวส์เนี่ย มันน่าจะมาเป็น common enemy หรือเปล่าวะ คือว่าง่ายเลยคือมันเป็นคนที่จะมาทำให้ Fisk กับ Daredevil ร่วมมือกันเพื่อจัดการ เรามองแบบ basic เรามองตามภาษาหนังที่เราเคยดู แต่วิ่งพอดูแล้วก็ยิ่งรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ และที่พีคไปกว่านั้นคือ ไอ้เหี้ยมิวตาย ไอ้มิวตายแล้ว โผล่สองตอนตายแล้ว ผมชอบมากนะ คือผมชอบมาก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 เลยอะตอนแรกเราเห็นนะเรารู้สึกว่าโอ้คงเป็น วายร้าย of the season ก็คือแบบอ่ะปราบมิวจบก็คือจบเรื่อง แต่ไม่ใช่ครับ มิวเข้ามาในซีซั่นนี้ใน episode นี้เพื่อมาเป็นแค่ฟันเฟืองหนึ่ง เพื่อสร้างให้ทั้ง Daredevil และ Kingpin สามารถหมุนวนและ spin ต่อไปได้เท่านั้น โอ้โห ผมแบบไอ้เหี้ยประทับใจอะคือมันไม่ใช่ วายร้าย of the week อะแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของ story เท่านั้นเอง มันมันมีดราม่าที่เกิดขึ้นจากมิวส์โอเคแหละ มันไม่ใช่แค่วายร้ายที่ไปจับน้องมา Daredevil กลับมาใส่ชุดอีกครั้ง แต่มันคือวายร้ายที่เข้าถึงตัวคนรักของ Daredevil ได้ มันทำให้เป็นวายร้ายที่ทำให้ Daredevil รู้สึกว่า เฮ้ย มันมันจำเป็นที่ต้องมีซูเปอร์ฮีโร่แบบนี้ และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยคือ Daredevil ไม่ได้เป็นคนฆ่ามิวส์แต่เป็นคนรักของเขาที่เป็นคนยิงปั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 งเงี้ยเป็นคนฆ่าแทน และกลายเป็นว่าสิ่งที่ Daredevil กลัวที่จะข้ามไปมากที่สุด หรือตัดสินใจข้ามไปเมื่อต้นซีซั่นที่ผ่านมา และพยายามจะแบบเออกลับมาได้กูจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว คนที่ข้ามเส้นนั้นไป ดันคือคนรักของเขาที่เป็นจิตแพทย์ด้วย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเอฟเฟกต์อะไรต่อชีวิตเธอขนาดนั้น เธอจะกลับมาเป็นคนปกติคนเดิมได้ไหม เพราะแมทก็เปลี่ยนวิถีชีวิตเลยอะตั้งแต่ตั้งแต่เกือบจะฆ่า Bullseye ในตอนต้นซีซั่นหนึ่งใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธออีกด้วย มันเลยกลายเป็นการการการมาถึงของมิวส์ไม่ใช่แค่เป็น วายร้าย of the week อะไม่ใช่แค่เป็นวายร้ายประจำซีซั่นมีแค่พระเอกต่อยสู้มา แต่ว่ามันทิ้งบาดแผลทิ้งฟันเฟืองทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่าความตายของมันจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โดนยิงตายโง่ๆง่อยๆ แต่ว่าความตายนั้นกลับทิ้งอะไรบางอย่างที่อาจจะอาจจะมีค่ามากกว่าการมีอยู่ของมันด้วยซ้ำอ่ะผมรู้สึกว่าโอ้โห Daredevil อย่างนี้เลยนะ คือมันแทบจะเรียกได้ว่ามันมันมันทิ้งกฎเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างของหนังฮีโร่อะคือมันมีความฮีโร่แหละ เราเรายังเห็นแมทใส่ชุดสู้อยู่ เรายังเห็นแบบโอ้ทำท่าอึกอักอึกอักแบบตรงนี้ก็พุ่งมาดึงกลับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วบริบททางการเมืองที่หนังเล่าต่างหากล่ะที่สำคัญ บริบททางการเมืองบริบททางสังคมบริบทของความเป็นส่วนตัวความเป็นมนุษย์ต่างหากที่โดดเด่นมากกว่าฉากซูเปอร์ฮีโร่เหล่านั้น ผมไม่ได้ตื่นเต้นกับกับตอนแมทใส่ชุด Daredevil เข้ามาเท่าไหร่เลยนะผมผมผมค่อนข้างดูแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็แบบเพลินๆไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ความตื่นเต้นคือใครจะหยิบประโยชน์จากมิวส์ไปได้ แล้วโอ้โหการหยิบประโยชน์ของปิงปิมกับมิวส์เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของรัฐตำรวจ พูดมาซ้ำเสมอการเริ่มต้นของรัฐตำรวจ หรือการเริ่มต้นของกฎหมายหรือวิธีคิดใด ๆ ที่มันออกนอกกรอบเนี่ย มันจะเริ่มแบบนี้ครับทุกคน มันจะเริ่มแบบนี้เลย มันจะเริ่มจากว่า เฮ้ย เรามีระบบเดิมที่เรามีอยู่ประชาชนไม่มั่นใจ เห็นว่ามันไม่ work แล้วมีภัยคุกคามใหญ่มากๆ อันนึงเข้ามาในสังคมปุ้มเข้ามา ระบบวิธีการคิดแบบเดิมมันทำไม่ได้ เราก็เลยสร้างอีกระบบหนึ่งขึ้นมา ระบบใหม่ในการต่อกรกับภัยร้ายใหม่อันนั้น แต่ระบบนั้นมัน extreme กว่า มีรูปแบบกว่า แล้วอาจจะเรียกได้ว่าละเมิดกฎเดิม ถ้าเป็นยุคสมัยปกติ แล้วก็จะบอกว่า เฮ้ย ไม่เอาทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าละเมิดกฎแบบใหม่แบบนี้ต่อให้ปราบสิ่งนี้ได้ มันก็จะเป็นสิ่งที่ผิด แต่ในโลกแห่งความจริง ถ้าออกจากทฤษฎีของหนังสือต่างๆ มากมาย หรือทฤษฎีทางสังคมต่างๆ มากมาย ออกจากวิธีคิดที่เรามองถูกผิดได้ง่าย สังคมที่แท้จริงนะ เวลามันเห็นอะไรที่มันนอกกรอบ หรืออะไรที่มันเป็นสีเทาอ่ะ แต่มัน work อ่ะ คนจะ approve สิ่งนั้นเว้ย คนจะ approve วิธีนั้น คนจะ approve วิธีคิดนั้น และนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมว่าคิงปินมองเห็นว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็นคนจับไอ้นี่มัน work จริงไหม หรือมันจะทำอะไรได้จริงไหม แต่ถ้ามันสร้างข่าวว่า เฮ้ย วิธีการนี้ของคิงปินไอ้ Task Force X ของคิงปินไอ้การจัดการนอกระเบียบเอาตำรวจนอกกฎ การเล่นนอกกฎเหล่านี้มัน work และมันทำคนที่เป็นคนในเมือง คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองในโลกของคิงปินก็จะรู้สึกว่าเออ ถ้ามัน work ก็ทำต่อไปสิ รู้ไหมครับ เขาจะตระหนักรู้ตอนไหน ว่าไอ้สิ่งนี้มันผิด ก็ตอนที่ไอ้ตำรวจพวกนี้ไอ้คนที่มีอำนาจอยู่ในมือเนี่ยที่คุณให้ควรที่คุณ approve อำนาจเขาไปเนี่ย มันมาไล่บี้ใช้วิธีที่ผิดกับเรา แล้วเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ย คุณแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เพราะสังคม approve ไปแล้ว กับมาตรการแบบนี้พอมาถึงตัวคุณที่คุณจะต้องโดน ไม่มีใครอีกแล้วนะครับ ที่จะมาพูดว่า เอ้ย ไอ้เหี้ยตำรวจพวกนี้ทำแบบนี้ไม่ได้ ก็คุณ approve มันไปก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดคิดนะ ถ้าเกิดอะไรแบบนี้ในสังคม วิธีการที่ผิดที่ได้มาซึ่งข้อมูล ทำอะไรที่มันนอกกรอบ มากๆ หรือผิดทางศีลธรรมมากๆ แล้วทำแล้วมันแล้วมันประสบชัยชนะหรือเอาชนะได้ เราต้องระมัดระวังที่จะโอเคแหละเห็นว่ามันได้ผล แต่เราอย่าได้มีโอกาสไปแอปพรูฟให้มันกลายเป็นความถูกต้อง ถ้ามันได้ผลยังไงก็ต้องเป็นสิ่งที่ผิดอยู่ในในเชิงสังคม ยังไงต้องให้มันเป็นสิ่งที่ผิดอยู่ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณแอปพรูฟทางสังคมแล้ว วันนั้นมันมาถึงคุณแน่ อยู่ที่ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง อยู่ที่ช้าหรือเร็วเท่านั้นเองบางคนบอกฉันไม่ทำอะไรผิดหรอก ก็มันไม่ได้มันไม่ได้ทำอะไรกับคนผิด มันทำกับทุกคนเพื่อจะไปถึงคนผิดให้ได้ อืมผมเตือนไว้ด้วยความหวังดีนะในทุกๆอย่างในชีวิตที่เราเจอเราต้องยึดหลักตรงนี้ไว้ถ้าเราหลุดหมุดนี้เมื่อไหร่นะ เราจะนำพาสังคมไปในทางที่อันตรายมากๆนั่นคือสิ่งที่ผมชอบใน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 คิงปินอันนี้ในการที่ทำให้นิวยอร์กเป็นรัฐตำรวจและผมนะพูดตรงๆนะผมมองไม่ออกว่าคิงปินมันจะแพ้แมทได้ไงเว้ย คือไม่ได้ไม่ได้เชิงของการต่อสู้อะไรนะ แต่ในเชิงของตอนนี้มันคุมอะไรได้บ้างอ่ะมันมีอำนาจในฐานะของ mayor ซึ่งอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมันมีหน่วยพิเศษของมันเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้อย่างที่ตอนเห็นว่ามันก็เหมือนจะคุมสื่อได้แล้วเพราะว่า บี บี เนี่ยก็โดนกดดันจากลูกน้องของของคิงปินว่าเฮ้ย คุณอย่าลงข่าวเรื่องมี Daredevil อยู่ตรงนี้นะคุณอย่าบอกข่าวแบบนี้ก็ไม่รู้ว่า บี บี จะตัดสินใจยังไงนะแต่ถ้าคุมสื่อได้อะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับก็คือเขาคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วอะและที่สำคัญเลยคือไอ้เหี้ยไอ้มือขวาไอ้มือขวาของไอ้คิงพินไอ้ตอนเราตอนแรกก็นึกว่าเป็นแบบว่าเป็นมือขวาแบบสายช่างจ้อธรรมดาทั่วไปหรือแบบว่าเป็นสู้เก่งธรรมดาทั่วไปโอ้โหเป็น เป็นมือปืนรับใช้นาย แดกแดกข้าวอยู่ตอนแรกผมอะผมมาคิดไว้อยู่แล้วตอนเห็นวาเนซ่าบอกว่าเขาอยู่ที่นี่คนเดียวผมไม่คิดว่าวาเนซ่าจะหักหลังคิงปินอยู่แล้วเว้ยมันเป็นไปไม่ได้ซีรีส์นี้ไม่ได้พูดถึงการหักหลังของสองคนนี้แน่นอนผมคิดอยู่แล้วว่าไอ้นี่โดนเก็บแต่ผมแค่อยากรู้มันจะโดนเก็บยังไงตอนแรกผมคิดว่าแบบเฮ้ยจะมีคนแบบมาลุมเยอะๆแบบลุมฆ่าลุมต่อยโดนจับคิงปินจะเอากลับไปทรมานแล้วกลายเป็นแบบเหมือนตอนที่แล้วที่แบบเห็นคิงปินทำร้ายคนหนักๆโอ้โหไม่ใช่อันนี้เลือดเย็นกว่านั้นกินอยู่ปุ๊บเดินเข้ามาปึ้ง ปึ้งเดียวแบบปึ้งเดียวแล้วแบบเรามองไม่เห็นพี่คนนั้นเลยอะแล้วเห็นแต่ปืนที่ออกมานิดนึงปึ้งแล้วจบเลยแบบโอ้โหแบบไอ้เหี้ยจอห์นวิกหรือเปล่าเนี่ยคือว่าง่ายๆคือคิงปินตอนนี้มันมีทุกอย่างมันมันมีกองกำลังมันมี อำนาจมันมีโลกใต้ดินแล้วมันก็มีจอห์นวิกเป็นของตัวเองหนึ่งคนน่ะ แล้วผมมึงไม่ออกว่าไอ้เหี้ยแมทมึงจะสู้ยังไงคืออย่างที่บอกมันกระทืบคนได้นะเว้ยแต่มันกระทืบไอเดียไอ้พืชอำนาจกระทืบสิ่งที่ สิ่งที่คิงปินมีไม่ได้อะเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบเดาไม่ถูกว่าไอ้เหี้ยมึงมึงจะกระทืบไอเดียได้ยังไงวะแล้วสิ่งที่คิงปินทำมาจนจนถึงทุกวันเนี้ยณถึงตอนนี้ที่เราดูอ่ะ มันก็ยังไม่มีอะไรที่มันผิดกฎหมายนะเว้ยใช่ป่ะนอกจากไปกระทืบไอ้ไอ้อดัมมาอ่ะผิดกฎหมายอย่างนึงอ่ะคนไปขังผิดกฎหมายแต่ที่เหลือ เขาก็ทำตามรูปตามรอยเสมอเขาก็มีตั้งหน่วยงานขึ้นมาก็ก็จัดตั้งได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรอ่ะใช่ป่ะมันไม่ผิดกฎหมายเลยนะเว้ยแต่ตอนเนี้ยเขามีอำนาจในมือทั้งแบบบนดินใต้ดินมีทุกอย่างเลยอ่ะ ผมก็นึกไม่ออกเฮีย มันไม่ใช่ผู้ร้ายที่กระทืบแล้วมันจบอ่ะนึกออกไหมมันเป็นผู้ร้ายที่แบบ มันมีอะไรมากกว่านั้นมีความซับซ้อนกว่านั้นมีความร้ายแล้วมันแล้วมันหยั่งรากลึกลงแล้วอ่ะ แล้วคุณจะถอนรากที่มันลึกขนาดนี้ได้ยังไงวะ มันต้องไม่ใช่แค่การเตะต่อยอ่ะมันต้องอาจจะเป็นขึ้นศาลหรือ อันนี้เดานะ แพ้หรือเปล่าหมายถึงพี่แมทของเราอ่ะ แพ้หรือเปล่า ในเกมนี้อาจจะต้องย้ายเมืองหรือเปล่า เป็นไปได้หรือเปล่าต้องแบบอยู่นิวยอร์กไม่ได้เฮียต้องย้ายไปซานฟรานซิสโกไปเมืองอื่นแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันว่าผมผมมองไม่ออกเลยว่าแบบแล้วแมทมันไม่ได้มีพลังอะไรนอกจากการเตะต่อยเลยแล้วมันก็ไม่ได้เคยสืบสวนในเรื่องคิงปินและคิงปินก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นผมเลยนึกไม่ออกว่าไอ้เหี้ยมันมันจะจบอย่างคือจบแบบว่าต่างคนต่างกลับมาอย่างนี้หรอแล้วซีซั่นสองค่อยมาแบบเข้ามาสู้กันนี้หรอก็ไม่แน่นะประมาณนี้แล้วกันครับก็ตอนนี้ใครดูมาแล้วรู้สึกยังไงครับชอบไม่ชอบคิดยังไงกับการตายของมิลส์คิดเหมือนผมไหมว่ามันเป็น มันเป็นการแบบเออดีนะตายไปเลยแต่ว่ามันทิ้งบาดแผลไว้หรือคิดยังไงกับคิงปินคิดว่าแมทจะเอาชนะเกมเกมนี้ที่มันมีอำนาจสื่ออำนาจคนอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างของคิงปินได้ไงผมนึกไม่ออกนะผมนึกออกอย่างเดียวคือมันจะแพ้นี่แหละ ยังไงก็แลกเปลี่ยนกันมาได้ในช่องแชทแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับ